วันนี้ไร่ธนภูมิของเราจะมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะพี่น้อง ทำแบบมีหัวเชื้อเอาแบบทำปุ๊บแดงปั๊บเลยครับพี่น้อง เอาเป็นอาหารเสริมของอ้อยครับประมาณนี้ครับเริ่มขั้นตอนครับนี่ไข่หนึ่ง ทุบลงไปเลยใส่ขวด ขนาดเล็กโอเคประมาณนี้ครับพี่น้อง ทุบเสร็จแล้วแล้วก็ ประมาณนี้เลยพี่น้อง ปิดฝาขวด เขย่าให้ไข่มันคลุกเคล้าให้เข้ากันนะพี่น้องประมาณนี้เลยพี่น้องเนี่ย คลุกเคล้ากันแล้วก็ ขวด6 ลิตรใส่เท่าไหร่นะครับ2 ช้อนครับเนี่ยประมาณนี้เลยโดยประมาณนะพี่น้องไม่ใช่หลักสูตรที่เป๊ะครับ ประมาณนี้เลยใส่ไปแล้วครับ ขวดหนึ่งประมาณ ช้อนครึ่งถึง2 ช้อนโดยประมาณนะพี่น้องนี่ประมาณนี้ครับนะ โอเคประมาณนี้ ไม่ใช่หลักสูตรที่เป๊ะครับแต่ก็พอได้ครับพี่น้องมาเนี้ย อาหารเสริมสุดยอด ของอ้อยของไร่ผมพี่น้อง ขวด ลิตรครึ่งกว่านี้จะใส่ช้อนเดียวพี่น้องประมาณนี้เลยพี่น้องเนี่ยใส่ช้อนเดียว นี่ครับพี่น้อง เสร็จแล้ว เราก็ จะนี่คือหัวเชื้อที่เป็นมาแล้วทำมา1 เดือนพี่น้องเทลงไปในขวดเล็กนะครับ นี่การเติมหัวเชื้อทำแบบมีหัวเชื้อเลยพี่น้อง เทลงไปเลยประมาณนี้นะพี่น้องเนี่ย โอเคอันนี้ล้มครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ นี่ครับ ประมาณนี้เลยพี่น้อง ทำแบบนี้
เราคงต้องเหนื่อยกันอีกสักรอบ
คือทำปุ๊บแดงปั๊บพี่น้อง
ถึงมันจะหนักแต่เราทำได้แน่สูดหายใจลึกๆ
เนี่ยจะเว้นระยะ จะเว้นช่องระยะไว้เติม
ฮึบ
นี่ครับจะเว้นระยะช่องไว้เติมหัวเชื้อ
ฮึบพลังสมอง
ต้องการแดงขนาดไหนเติมแค่นั้นพี่น้องเนี่ยครับประมาณนี้เลย
ฮึบพลังกาย ฮึบพลังใจ ฮึบสู้ไปกับแบรนด์
ประมาณนี้เลยพี่น้อง
แล้วผ่านไปด้วยกันนะครับ
ใส่หัวเชื้อเยอะยิ่งเป็นเร็วพี่น้อง เนี่ยเราจะเว้นระยะช่องน้ำไว้เติมหัวเชื้อลงไป ถ้าเติมหัวเชื้อเยอะก็ยิ่งเป็นเร็วแดงเร็วประมาณนี้พี่น้อง เติมหัวเชื้อเยอะยิ่งเป็นเร็วพี่น้อง ประมาณนี้พี่น้อง นี่คือเราทำเสร็จมาเมื่อกี้เนี่ยทำเมื่อกี้ครับเนี่ย ทำเสร็จแล้วทำยังไงครับต่อไป ขั้นตอนต่อไปเลยพี่น้องดูครับ ปิดฝาเขย่าคลุกเคล้าให้เข้ากันประมาณนี้เลยพี่น้อง แล้วก็ตั้ง ปิดฝาคลุกเคล้าเข้ากันประมาณนี้นะพี่น้อง
มาเป็นคนผู้ให้บ่มีไผมาสนใจ
ประมาณ 1 อาทิตย์ใช้ได้แน่นอน
แต่น้อย ใหญ่บ่มีผู้ใดมาจีบเลย
แบบนี้ครับ 1 อาทิตย์ใช้เลย
เป็นคนธรรมดาพ่อ
ผมทำแบบนี้1 อาทิตย์ผมใช้ได้เลยครับ
เอ่ยสิมีสิทธิ์ในบ่นอที่พาอายนั้นไป
คลุกเคล้าให้เข้ากันประมาณนี้พี่น้อง
แม่
ตากแดดไว้
จังใดจัง
2-3 วันมาเขย่าครั้งหนึ่ง
แค่น้ำเบิ่งหน้าเจ้าของปานว่า
ประมาณนี้พี่น้อง มาครับนะ
สมแฟน
ทำเมื่อกี้แดงนะพี่น้องคือเราเติมหัวเชื้อเยอะเพื่อ
เพิ่นเอาไปเป็นแฟน
กระตุ้นการเป็นให้เร็วขึ้น
คือมาสั่งค่ะแท้นอ
โดยการเติมหัวเชื้อเยอะพี่น้องนี่ประมาณนี้พี่น้องเนี่ยที่เราทำมาเมื่อกี้ครับเนี่ย1 อาทิตย์ใช้ได้เลย
มีแฟนแล้วไปมีคนรู้ใจแล้วหรือยังไม่ได้มาหลอกมาลงมาตัวให้อายสั่งดอก
ประมาณนี้เลยพี่น้อง เราใช้ปล่อยไปกับน้ำที่รถอ้อยเลยครับเนี่ย
ยังมาเป็นตาหา
ปล่อยไปกับอ้อยเลยครับปล่อยกับน้ำรถอ้อยไปเลยสำหรับคลิปการทำอาหารเสริมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรไร่ธนภูมิก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องสวัสดีครับ